ครอบครัวเพียงเกตพ่อแม่ ลูกลูกทั้งหมดเก้าคนเข้าป่าหมด ศึกษาลัทธิมาร์กลัทธิลีนิน ความคิดเหมาเจ๋อตงพี่น้องผมเก้าคนครับน้องผมเข้าป่า ไปเป็นทหารหลัก อยู่ที่จังหวัดน่าน นายอดิศรเพียงเกษ นักศึกษานิติศาสตร์มหาลัยรามคำแหงปีที่สอง สหายหมอกครับ ถูกยิงเสียชีวิตครับ วันนี้จึงขอ ไว้ไว้อะไรแก่น้องชายครับ เหตุการณ์ทางการเมือง มันเกิดขึ้นเพราะความไม่เข้าใจกัน